วันนี้เป็นวันที่2ที่เรามาทัศนศึกษานะครับของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์36จังหวัดภูเก็ตนะครับนี่รู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่ก็ได้รับความรู้เยอะมาก รู้สึกว่า เด็กๆนักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้ด้วยนะครับ
Let's talk about this. เธอฝันละเมอในโลกของเธอไม่เคยพบเจอโลกภายนอกเป็นไง ได้เพียงเฝ้าดู ไม่ลองสักทีอะไรที่มีจะซ่อนมันไว้ทำไมคนก็กันเองจะทำ
การมาเที่ยวทัวร์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ เพราะว่าแต่ละคนหลายๆคนในรถนี้คงจะไม่เคยมาที่นี่มาก่อน เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่พวกเรามาทัศนศึกษากันครั้งแรก และเป็นสถานที่แรกที่พวกเราได้เข้ามาดูมันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากค่ะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นมีตำนานแล้วก็มีสิ่งทั้งของสมัยโบราณและสมัยปัจจุบัน ขอบคุณคณะคุณครูทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยพาพวกหนูและเพื่อนๆทุกๆคนพี่ๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ พวกหนูทุกคนขอขอบคุณคุณครูทุกคนค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด